วันนี้จะทำอะไรคะเนี่ย
ไม่ต้องหยุด
<laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย เป็นวงวงรูรู
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ค่ะกลัวค่ะ
ก็มือกำกำแล้วก็ยัดลงเลยค่ะ
มือกำกำ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไม่เคยค่ะ
แบบนั้นเลยค่ะ <laughs> เวลาปลูกต้นไม้ก็ต้องใช้มือกำลงไปเลยค่ะ แบบนั้นเลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ
ใช่ไหมคะฉันอายเขาค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีใครค่ะ ไม่ต้องยังไม่ต้องกำแน่นก็ได้ค่ะ ปลูกต้นอะไรคะ
มันจะตกเขาปลูกต้น ลิ้นฟ้า
ต้นลิ้นฟ้า
แต่เขาจะปลูกไปมั่ว โอ้ ไปชน <laughs> ตรงนี้ออกด้วยนะที่จะชน
ตอนนี้เกือบแล้วนะคะ <laughs> เหลืออีกสามขวด ดินจะพอไหมคะ
อ๋อเต็มถุงเลย
นะคะ โอเคค่ะ แล้วต้นไม้มันอยู่ตรงไหนอะคะ
ทำไมอยู่บนต้น
อยู่บนต้น <laughs> อยู่บนต้นไหนคะ
ต้นใกล้ๆบ้าน
มันเป็นยังไงนะคะ ต้นที่จะเอามาปลูก เสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่แล้ว ยังไม่ใช่
มัดหมดหรือยังคะ หนูก็ยกกระป๋องเข้าไปขยับเข้าไปใกล้ๆตรงขอบมันนะคะ ขอบขอบ เออ อย่างนั้นเลยค่ะ อืม
เวลายกขึ้นมันก็จะได้ตรงๆจะเอาไปปลูกตรงไหนคะ แล้วจะขึ้นต้นไม้ไหวไหมคะ ยกตรงไหนอะไรนี้ก็ไม่ติดอีกนะคะ อย่างนั้นไหน เป็นเชือกเลยค่ะ ได้ไหมคะมันเท่ากันไหมนะคะเชือก TikTok เป็นเหตุนะคะไม่น่าหรอกค่ะลองยกเลยค่ะ ก็มันไม่สมดุลกันใช่ไหมคะฝั่งไหนมันไม่มีมันก็จะเอียงไงคะ ต้องเอาไปปลูกตรงไหนมันถึงจะไม่เอียงค่ะ
แบบเอียงๆอย่างนี้เหรอคะ เอาแบบไหนคะ
ไม่รู้
ต้องแก้ไขใหม่ไหมคะ
ไม่ต้องเหนื่อย
อ้าว เหนื่อย จะแบบเอียงๆเหรอคะ
นี่
ยกตรงไหนมันถึงจะเบาคะ เออ
อย่างนี้
เออ ไหวไหมคะ แขนก็กระลองกระเหลง
นี่ อย่างนี้
อ๋อ
แล้วจะมัดตรงไหน
จะมัดตรงไหนล่ะคะ
ช่วยกัน
ไหวไหมคะ
แต่พี่แม่ทำให้หน่อย
อ้าว <laughs> น้ำตาลายไปหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวลูก ไม่ตาลาย
<chuckles>